สิเฮ็ดพันงัวเผาสู่อ้ายเขยกิน เพิ่นว่าอยู่ไทยบ่ค่อยมีงัวเผา
บ่มีบ่มีอยู่ไทยน่ะ
ซื้ออยู่ลาวโลละสองร้อยบาท ทุกคนเฮาก็จี้ๆเนาะให้มันแบบมีติดกลิ่นไหม้หน่อยนึง ให้มันหอมๆเวลาเฮ็ดแจ่วมันสิแซ่บแฮง ลวกลงไปเลย
โอ้
แบบนี้แบบนี้ เอ็นมันก็เสียดาย ลวกเลยพี่น้อง คันไผบ่มักสุกหลายก็อันน้ำเดือดแล้วจุ่มลงแล้วเอาขึ้นเลย ปาดตอนใหญ่ๆโลซีน ผักแพรว สาระแหน่
อืม
สบายดีมื้อนี้ก็พบกับน้องดุ่ยทางช่องมักม่วน channel แพรวพราวสาวอีสานและก็แพรวพราวสาวอีสานแฟนเพจเนาะ มื้อนี้ได้ยินเอื้อยว่าอยู่ไทยบ่มีงัวเผาแล้วอ้ายเขยอยาก น้องดุ่ยก็ตื่นแต่เช้าเลยน้ำกันบ่ทันอาบเลยนี่นะ <laughs> น้ำบ่ทันอาบมาเกี่ยมเลยทุกคน ดังไฟพุ่นนะทั้งหลังบ่งามแต่ดังไฟเป็นเนาะลูกค้าเอ้ยบ่แม่นติดติดไลฟ์สดหลายลูกค้าว่าซั่นเด้ <laughs> อันนี้นะงัวเผามาแต่ฝั่งลาวเด้อพี่น้อง ไปซื้ออยู่ฝั่งลาวแต่มื้อวานนี้
เออ
ตอนค่ำๆเลย ข้ามไปซื้อแต่ตอนค่ำๆเลย
มื้อนี้ได้เมนูงัวเผา
แม่น
โอ้โชว์แหน่โชว์แหน่
สิเฮ็ด สิเฮ็ดพันงัวเผาสู่อ้ายเขยกิน เพิ่นว่าอยู่ไทยบ่ค่อยมีงัวเผา
บ่มีบ่มีอยู่ไทยน่ะ
ซื้ออยู่ลาวโลละสองร้อยบาท โลละแสนกีบ
เออถูกเนาะ
แม่นบ่อยู่ไทยโลเท่าใด
แม่น สามร้อยขึ้น
โอ้อันนี้สองร้อย
อันนี้โลละแสนกีบ ซึ่งเป็นเงินไทยก็จะ
แม่น ซี้นหลายๆแบบนี้
เออแม่นๆๆ
หนังก็บ่ได้หยาบไปเดะ หยิกก็ได้ เฮ็ดพันธุ์นี่แซ่บ
มื้อวานแม่ค้าเพิ่นบอกว่ารับประกันความบ่หยาบ
แม่น
ความผ่อย
เด้ๆพันธุ์แซ่บอยู่นี่
เออ
มันจะหยำเป็นปุดๆๆๆหั้นนะ
เออ ต้องมาลองกัน
แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อเครื่องในเนาะ เพราะว่าเราจะกินแต่งัวเผาเลย
อยู่พู้นเพิ่นนิยมแบบเฮ็ดเนื้องัวเป็นเผาแบบนี้เนาะ ติดหนังเนาะ
แม่น มันจะแซ่บ มันจะหอม
อืม
แต่บางร้านก็บ่เผาแบบนี้ก็มี มันบางร้าน
โอ้
แล้วแต่ร้าน เพราะว่าแบบนี้มันแซ่บกว่าเดะ มันเหลืองๆแบบนี้
โชว์เพี้ยแหน่ โชว์ โชว์เพี้ยแหน่
เพี้ยแบบนี้เลย
เพี้ยก็ได้หลายเดะ
เพี้ยสด เขาเขาเจ้าแถมให้ ซื้อแล้วแถม
เออ แม่นๆ
อยู่ไทยแถมบ่
แถมคือกัน
อ๋อ อันนี้แถม
แต่ว่าอยู่ไทยถุงน้อยน้อยคือจั่งหวานเย็นถุงละสองบาท
อ๋อ อันนี้เดะ เห็นบ่ยังมีขี้เพี้ยอยู่นี่
เออ
ขี้เพี้ยอ่อนๆ
โอ้ แต่สะออน เบิ่งแต่คนเฮ็ดก็ อั่น เป็นตาแซ่บแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> หน้าก็บ่ได้แต่งน้ำก็บ่ได้อาบอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ตื่นแต่เช้า
ก็ ทนเหม็นหน่อยหนึ่งตื่นแต่เช้า แต่ว่าพิเศษคือน้องดุ่ยเฮ็ดแจ่วสูตรน้องดุ่ยแบบน้องดุ่ยมักกินแบบใดน้องดุ่ยเฮ็ดแบบนั้นเนาะสู่เลากินเพราะว่าน้องดุ่ยคิดว่ามันแซ่บแต่บ่รู้ว่าสิถูกปากเลาบ่
แจ่วอันใด
แจ่วเพี้ยแต่ว่าเราสิใส่ปลาแดก
แจ่วเพี้ยใส่ปลาแดก
แม่น
โอ๊ย บ่เคยกินเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ซึ่งเราจะบ่ใส่เผ็ดป่นแล้วก็จะบ่ใส่ข้าวคั่ว
เออ
เราจะใส่เป็นอ่า ปลาแดกแล้วก็ถ้ามีกะปิก็ใส่กะปิแต่ว่าอย่าแหละบ่ใส่ย้านอ้ายเขยบ่มัก
เออ เอ้าเฮ็ดจั่งใดก่อนบัดนี้
วิธีกาสิเสียบมักเผ็ดก่อน
โอ้สิเตรียมเครื่อง นี่เครื่องเจ้ามีหยังแหน่อันนี้เครื่องน้ำจิ้มหวา
แม่น นี่ อ่าแม่นจะมีกระเทียม กระเทียมจะใส่สองงิม จะได้หอมแล้วก็ข่าเอาไปขูดเอา และใบขี้หูดอ่อนนี่เราจะตำให้มันหอมตอนนี้มันจะดับคาว เพราะว่าขี้เพี้ย
เจ้าสิจี้หยังแหน่หั้นน่ะ
จี้มักเผ็ดกับอันนี้อันนี้จี้เบิดเลย
โอ้
ยกเว้นใบขี้หูด
จี้แล้วค่อยมาตำใส่กัน ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่าฝีมือน้องดุ่ยน้ำจิ้มสูตรที่ว่าบ่เคยกินเด้พี่น้องเพราะว่าแพรวพาบ่เคยเห็นอั่นแจ่วเพี้ยใส่ปลาแดกจักเทื่อน้องดุ่ยว่าสิเฮ็ดสู่กินมื้อนี้ว่าซั้นเพิ่นก็เตรียมตื่นแต่เช้าพู้นน่ะมาลกโคกคากพู้นน่ะเอื้อยเอื้อยเอื้อยตื่นตื่นตื่นเราสิเฮ็ดเมนูงัวเผาสู่กินว่าซั้นพันแซ่บๆตอนนี้เจ้าใช้อ้ายเขยเจ้าไปซื้ออั่นผักสลัด
ซื้อผักกับข้าวปุ้นมาเฮ็ดพันธุ์กิน
โอ้ เอาอยู่บ้านเราก็บ้านนอกแหน่จักหน่อยบ่มีตลาดแต่เข้าในเมืองเจ็ดกิโลพี่น้องพู้นเพิ่นก็ดังไฟไว้ข้างหลังพู้นไปบัดนี้ขึ้นค้าง เตรียมท่าเบิ่งเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวกดหนีไปไสเด้อ
นี่เด้อทุกคนเราก็จี้ๆเนาะให้มันแบบมีติดกลิ่นไหม้หน่อยนึง ให้มันหอมๆเวลาเฮ็ดแจ่วมันสิแซ่บแรง
เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
มีกลิ่น แม่น
หอมหอมพี่น้องหอม
เราหมกสมุนไพรมันจะหอมอยู่แล้วหมกขิงหมกข่าแต่ว่าบ่ได้ใส่ขิงเด้อ <laughs> หมกข่าอุ๊ยหนังมันบ่ได้หยาบดีเด้อพี่น้องเห็นบ่
ใส่เบิ่งดู
เวลาปาดมาปาดโคตรง่ายเลยเห็นบ่
อืมเป็นตาแซ่บ
ยำหนังมันนี่แซ่บได้ดังปัดๆๆๆ
โอ้พู้นน่ะพี่น้องอืมอยากให้ลองชิมแท้เดะเอาจัดการเลยล่ะ
ซอกลวงซีนกันแบบนี้ก็ได้ นี่
ตอนใหญ่ๆซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าเฮ็ดหนาเด้อ
จะเป็นประมาณนี้
โอ้เทื่อแรกเด้อนี่พี่น้องที่ว่าเราสิกินงัวเผา แต่ว่าเฮ็ดเป็นเมนูพันงัวเผาแม่นบ่
แม่นตาแซ่บบางคนก็จะมักกินแบบดิบๆนะก็จะอั่นเอาแบบไปล้างแล้วอั่นก็จะเอาอั่นมาซุบน้ำร้อนนิดนึงแล้วเขากินเลยเด้
ว่า
แม่นจ้ำแจ่วเพี้ยเลย
เออ
แบบลวกบ่ต้องสุกหลายหั้นนะ
อืม
แต่ว่าเราเป็นคนมักกินสุกตาแซ่บเบิ่งพี่น้อง
ใส่โอ๊ย
อุ๊ยหนังออก
หนังออก
ตาแซ่บขนาดหอมๆหอมกลิ่นเผามัน
อืม อืมพู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่หนังก็เป็นตาแซ่บ
ย่ำปอดๆแล้วนี่เฮ็ดจุ่มก็แซ่บ
เฮ็ดเสฉวนก็ได้แม่นบ่อันนี้
ใส่ส่วนก็ได้ แต่ว่าบ่ค่อยใส่หนังมันดอก ใส่แต่ซี้นมัน ฝนตกบ่แม่พี่น้องข้อยยังเฮ็ดกินบ่แล้วซ้ำ ไฟข้อยกำลังลุกข้อยกำลังสิลวกซี้น อย่าฟ้าวตกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งตำแจ่วแล้วก่อนซะ ลวกซี้นแล้วก่อนก็ได้ขี้แท้ๆเลยนี่
ฝนไล่อะติ
แม่นฝนไหลโอ้ย
ในกลางห่ม
ปานผีบ้า นี่ต้มถ้ามันฟดแล้วก็ทอกปลาแดกใส่นิดนึงให้มันนัวๆ
มาถึงขั้นตอนที่จะเฮ็ด
ตำน้ำแจ่ว
เอ่อ
ใบขี้หูดนี้ใส่ใบขี้หูดอ่อนๆเด้อไปเด็ดยอดของเพิ่นมาต้องใส่แบบอ่อนๆเลยเด้ตำให้มันมุนๆคันเราใส่ใบแก่แล้วมันจะแบบกลิ่นมันจะแห้งโพด
อืม
ใส่อ่อนๆมันจะได้หอมๆ
อืม
พอแบบดับคาว
ซอยน้อยๆจั่งซี้บ่
แม่นตำให้มันมุนๆใครมักเผ็ดก็สามารถใส่มักเผ็ดเติมได้ อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมผักบัวปึ๊บที่เฮาจี้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ลงนำกันหมดบัดนี้เอ้า
ใส่แป้งนัวใส่สองบวง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย อย่าลืมข่าเนาะเพราะว่าเฮาจี้มาบ่ต้องซอยตอนใหญ่หลายซอยตอนน้อยตำให้มันมุนๆเด้อพี่น้องเด้อน้องดุ่ยนี่คือสิตำดนแหน่หน่อยหนึ่ง
หลับตาไว้เด้อพี่น้อง เด่นเข้าตาได้เบิ่งใกล้ๆนี่
นี่เฮาก็ตำให้มันมุนๆแล้วเนาะมุนแบบนี้เลย มันจะแบบมุนๆแบบนี้
ได้แล้วแม่นบ่แบบนี้
แม่นแล้วก็เกี่ยมเอาเพียทอกใส่
อ๋อ
เพียที่เฮาต้มให้มันฟดๆแล้วเด้อแล้วเฮาก็ตองแล้วเนาะมันจะบ่มี
อันนี้ต้มแล้ว แล้วก็
ต้มแล้วก็ตองเพราะว่าอันนั้นเป็นเพียสดมันจะมีขี้หลายเพียลงไปเพียนี้ถ้าแบบว่าอันนั้นนะสามารถต้มปลาแดกใส่ได้เลยแต่ว่าเฮาย้านมันหลายโพดเฮาก็เลยแบบบ่ทันได้ปรุงปลาแดกใส่เอาไว้ปรุงอยู่เนาะเป็นประมาณนี้
เอ่อ อืม โอ้เป็นตาแซ่บแท้ คือจั่งป่นเพี้ยเลย
เห็นบ่
<laughs> เออ ใส่
เพราะว่าเวลาเราพันเราตักตอนอันปลาแดกเออบ่แม่นตอนบักเผ็ดตอนกระเทียมหอมบัวอันข่าอิหยังไปนะมันจะแบบ
หอม
แซ่บหอมแฮง
อืม บัดนี้เราสิใส่อันนี้พี่น้อง
ปลาแดกอย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็มแต่ว่าเรายังบ่ทันใส่เกลือแล้วดอกใส่ไปก่อน
ปลาแดก ใส่หลายปานนี้เลยติ
แม่นเพราะว่าเรายังบ่ได้ใส่เกลือเดะใส่แต่แป้งนัว
โอ้
กับเพียสิเป็นประมาณนี้แจ่วข้นๆแบบนี้เรามัก
อืม เอาตักขึ้นดู พู้นน่ะ
นี
โอ่้ โอ้ น้ำก็เดือดทางหลังเตรียมลวกเนื้อ <laughs>
ได้แล้วก็ได้ที่แล้วก็
แม่ครัวของเรา
โรยหอมลงไปฟึบโอ๊ยหอมนี่ซอยบ่ขาด <laughs> อืมแกะมั่งนะพี่น้องเหนียวๆข้นๆ
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้นี่นะ
แซ่บแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราค้างหม้อไว้ลวกซี้นแล้วเนาะมีมันจะมีรากหอมป้อมแล้วก็มีข่ามีอันนี่แหละใบขี้หูดมันก็สุกหอมได้ที่ละเราก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเมื่อกี้นะใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่งต้องใส่หลายเด้อเปลือง
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายตั่ว
บ่คันแจ่วมันใส่หลายแซ่บหลายว่าเรากินอันนี้มันเป็นน้ำลวกซื่อเดะเพราะว่างัวมันจะอันนั้นอยู่แล้วอืมน้ำฟดแล้วนะพี่น้องอุ๊ยแจ่วเป็นตาแซ่บอะแท้ว
เออ
<laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อื
อ ม เอา
ลวกลงไปเลย
โอ้
แบบนี้แบบนี้เอ็นมันก็เสียดายลวกเลยพี่น้องคันไผบ่มักสุกหลายก็อันน้ำเดือดแล้วจุ่มลงแล้วเอาขึ้นเลยแต่ว่าเฮาแบบอันนั้นหน่อยหนึ่ง
มักแบบสุกๆแหน่จักหน่อยแม่นบ่
แม่น เป็นแบบนี้อุ้ยแต่แซ่บเนาะงัวเผานี่นะอืมก็เราว่าเป็นตาแซ่บโพดหอมเนาะ
เป็นตาแซ่บแท้ อืม หอมใบขี้หูด หอมเครื่องที่ว่าเราต้มนี่ ป๊าด พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเลยเด้อ
ตาแซ่บตาแซ่บ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
ตาแซ่บแฮง
อิหยังเกาะ
หอมบัวใหญ่บ่หอมบัวใหญ่ว่ะต้มใส่แล้วมันที่หวานๆติดซี้นเห็นมันแฮ่งแซ่บ
อ๋อหอมหัวใหญ่
แม่นอันนี้ก็ได้ที่แล้วล่ะบ่ต้องสุกหลายก็ได้ส่ำนี้พอดีโอเคแล้ว ตัก
นี่วะ พันงัวเผา
แม่น
โอ้
ที่เด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้ม
ที่เด็ดอยู่ที่แจ่วครับอยู่ที่แจ่วพี่น้องแจ่ว
สูตรเราเอง คุ้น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 
แจ่วสูตรน้องดุย
นี่คุ้นคุ้นเหนียวเหนียวหอมหอมเพี้ยืมันจะขมอ่อนๆมาเอาเพี้ยสด
อ ม บ่
แม่นเพี้ยสด
กินจังไดบัดนี้เฮ็ดสู่อ้ายกินแหน่
ขั้นตอนแรกเนาะเด็ดผักมาเลย
บ่ปลูกผักก่อนบ่
อันจะที่ปลูกกับปลูกเราจะได้กินกับสองสามปีมาแล้วนะ แต่ว่าเราไปซื้อตลาดเอา
เอางัวใส่
แมนเอางัว
เอองัว
อยากกินมะเพ็ดกับมะเพ็ดใส่หอมนี้อยากใส่ก็ใส่นี่ผัก
บ่
ผักแพรวหอมหลอกหอมลาบนี่
อ๋อ
ใส่โลด
หอมหลอกก็มีติ
หอมหลอกหอมลาบ น้ำจิ้มใส่แบบนี้เลย
ราดราดน้ำจิ้มให้เบิ่งแหน่
ราดแล้ว
นั่นแล้ว
อ
อื
ื
ม
ม
เป็นแนวเด้อ
ฮะ
หอบ
ครับ
โอ้กินแล้วหอบบ่
ครับ
<laughs> ลองเฮ็ดทานเบิ่งพี่น้อง ว่าผมสิหอบคือปลาดุยบ่
เพี้ยขมอ่อนๆ
นี่นี่ผมสิมักจั่งซี้เด้มักมีหนังติดเด้ นี่เห็นบ่ มีหนังมีมันติดนิดหน่อย บักเผ็ดนี่ใส่เบิดหน่วยเลยบักเผ็ดนี่อื้อ หอม หอมแพรวๆ ผักแพรว สะระแหน่ใส่ นี่ปกใส่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยจั่งซี้เห็นบ่
มาเราได้กินเพียแล้วกินปลาแดกอ่อนๆแซ่บ
น้ำจิ้มสูตรปลาดุย
หลายรส น้ำจิ้มจะออกขมๆนิดนึง
เสร็จแล้วเราใส่ปากเลยบ่
แมนแมน อื่นเลย
ย่อขึ้นมาก่อนบ่ได้บ่
อื่นเลยเด้อใส่ปากแล้วอื่นเลย อืม เป็นอะไรเป็นอะไร แซ่บบ่
อืม
เขาบอกว่าบ่งามจะแต่งกินแซ่บ
อืม
แซ่บบ่
หอบ
หนังบ่ยาก
อืม
มันบ่ หนังมันแบบ
อ่อนไปเลยอ่ะ
อ่อนเลยมันแบบบกกรุบๆอีกแล้วแบบ คิดว่ามันสิแบบกรุบๆยำให้เรากินดินิดนึง
เคี่ยวตื้อ อืม เคี่ยวตลอดตลอดเออ
หนังมันแซ่บอีหลีเลยพี่น้องในฮอตยำหนัง
สมครับ ดันด้นไปซื้อ
ครับ
อืม อืม
อืม
นี่ น้ำหนังใส่ หนังใส่อะไร มาพี่น้อง หนังใส่ โอ้แซ่บ บอกบ่ถูก อยากให้มากินนำกันนะจังสิฮู้ว่ามันแซ่บจั่งใดเนาะปลาดุยเนาะ เว้าแหน่
อืม
ค่ะยัง
ครับ
หอบกินแล้วหอบครับพี่น้องครับ
ถ้ามักหนังมันเนื้อหนังมันแซ่บ
หนังแซ่บอีหลีเด้
อืมมันอ่ะ
นุ่มอ่ะ นึกว่ามันสิหยาบแม่นบ่
อืม
แต่บ่หยาบเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าอันนี้มันงัวอ่อน งัวบ่ยากพอดีแซ่บ มาบวกน้ำจิ้มสุดเด็ดของเราแฮ่งแซ่บ
ส่วนมากงัวเผาอยู่ฝั่งลาวเนี่ยเพิ่นเอางัวอันใดมาเผา
ก็งัวคือกับเจ้าข้านั่นแหละแต่ก็จะเอาไปเผา
งัวอ่อนหรืองัวแก่
กลางๆบ่อ่อนเกินไปแล้วก็บ่แก่เกินไปนะ
ซ้ำอ้ายนี่บ่
เจ้าเฒ่าละ
แม่นคนฮะ
เฒ่าละ กับอัน เอฟ ซี มักถามจะเป็นผัวเฮาว่ะบ่แม่นเด้อพี่น้องเฒ่าแบบนี้ค่อยบ่เอาดอกเฒ่าโพด
เป็นหยัง
เฒ่า คันกินมันก็สิยากหั้นนะ
คันแม่นผมเอาเมียผมก็บ่เอาจั่งซี้ดอก ปึก มันโง่มันบ่ฉลาด
มันก็แค่การแสดง
อันนี้น้อง อันนี้น้องสาว คนไทยอยู่ข้างหลัง เป็นจังเป็นแม่จังแม่นเมียครับ
แม่
<laughs> โอ้แม่บ่
แม่
เออแม่บ่
แม่ผู้ที่สอง
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเมีย นี่แหละเวลาเราได้ลูกได้ผัวไป อย่าเฮ็ดตัวอย่างเราต้องเอาตัวอย่างสิ่งที่ดีอย่าให้ผัวเข้าใจบ่
ฮ้าย
ฮะ
ฮ้าย
โอ้ยอย่าไปให้เขาดิ บางคนเขาก็ทนบ่ได้เลย
เราเฮ็ดแบบใดเราก็สิเฮ็ดแบบนั้นแหละ
อย่าไปเฮ็ดคือกันแหม
เจ้าคือทนได้เจ้าคือทนได้
คนเพราะว่าอ้ายนั่น คือเว้าล่ะ อยู่นำเขาเบิดอิหยังก็ได้ <laughs> ปาไปเหลือแต่ตัวติ
ป๊าด
บ่ปากันล่ะพี่น้องครับฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน ติดตามเพจเฮาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ป้าดุยก็ได้ มาอยู่ที่ประจำแล้วนะครับเที่ยวกลับไปบางครั้งบางคราวเนาะมาอยู่มากินนำกันสิล่ะเล่นไปเฮ็ดแนวม่วนๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
แซ่บเลย
คือ คันมีแนวกินจั่งซี้ก็สิมาเฮ็ดสู่กินให้พี่น้องเบิ่งกันบ่ พี่น้องเอาก็เฮ็ดเป็นสูตรของพี่น้องได้เด้นี่
อืม
เบิ่งคำนี่
อยากเห็นน้องดุ่ยเฮ็ดเมนูหยังพิเศษ
อืม
พิมพ์มาได้แต่ว่าจะเป็นสูตรของน้องดุ่ยเอง
อืม
แต่ว่าอันนี้แซ่บเว้ยมักๆบ่ได้กินโดนละ
อืม
ว่าปกติอยู่ไทยกะงัวกะ อยู่ตลาดก็บ่ค่อยเนาะคันขายเนื้อก็บ่ค่อยแบบว่าสิแบบมีเนื้อคือแบบอยู่ลาวแล้วแบบร้านเนื้อเรียงกันเลยเนาะ โซนหมูโซนหมูโซนไก่โซนไก่โซนอันนั้นโซนอันนี้
งัวเพิ่น สิเผาใหม่ๆเผาตอนเช้ามาขายตอนแลง
แม่น มักกินหนังมัน
ปกติบ้านเราอั่น บ่บ่เอาเอาหนังออกเดะ เอาหนังออกแต่อันนี้เพิ่นบ่เอาหนังออกบ่
แซ่บ
เพิ่นจั่งซี้เลยพี่น้องนี่คล้ายๆหนังหมูป่า คล้ายๆหมูป่า
หมูปลาหยาบกว่านี้
อืมบางคน
อันนี้มันพลอย
มันพลอยบางคนบ่มักลวกอั่นบ่มักอั่น พันก็จิ้มได้แม่นบ่
แม่นจิ้มแบบนี้ จิ้มแล้วน้ำแจ่วมันก็สิติดมาแบบนี้
งัวเผาเนี่ย เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังแหน่เมนูส่วนมาก อยู่ฝั่งนั้น
หัวเผาบางทีเพิ่นเผาแล้วนะเพิ่นเอามันแบบจุแจ่วเพียกินเลยก็มี
จุเลยก็มี
มัน
มีจุหนึ่ง จุแจ่วเพี้ยสดๆนี่บ่
พัน
โอ้ คือยังบ่ได้ปิ้งบ่ได้ลวก
งามบางคนก็มักแบบ สดแบบเอามะเขือผงอหย่างใส่แล้วเขากินเลยนะบางคนเขาฆ่า
จั่งซั้นเลยติ
แม่น
ก้อยเลยแม่นบ่
แม่น
ลาบเลย
แม่นแบบคนฆ่าแล้วเขากินแบบสดๆเขาฆ่าแล้วเขากินเลยสินะ
แต่ว่าอั่นไปย้วยมีบ่เอาไปย้วย
อหย่างโยยอหย่างโยย
บ่รู้จักย้วยบ่
อืม
ย้วยไก่ย้วยหยังรู้จักบ่
อืมอหย่างโยย
อืมบ่รู้จักแล้วก็แล้ว
ไม่อย่างพี่น้องโยย
ย้วยเขาอะ
หำปะ โยยไม่อย่าง
ย้วยเขาสิใส่เครื่องเทศ พวก เครื่องอ่าพะโล้ ขมิ้น
อันนั้นเอิ้นว่าโยย
เครื่องแกง
อ๋อ
เออมาซอยเป็นชิ้นสิก็คลุกเคล้าตำข่าตะไคร้ใส่นำกัน
อืม
อ่าปรุงแต่งตามใจชอบแล้วก็มาพันคือกัน
อืม
พันคือกันก็มีข่าตะไคร้กระเทียมสดนะครับพันกินคือกัน ปิ้งได้บ่
ได้
ปิ้งก็ได้บ่
ได้ปิ้งกับแซ่บอะเนาะ
ปิ้งก็แซ่บเลยบ่
ก็คือข้าวปิ้งปิ้งไว้มันหอม
อย่าพ่น อย่าพ่นมาใส่หน้านะ กินก้อนก็ได้เอา
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
อ่าตอนใหญ่ๆโรตีน ผักแพรว สาระแหน่
อืม
แซ่บ
โอ้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้นน่ะเห็นบ่สูตรนี่ อยากไปเฮ็ดกินก็ไปซื้อเอาเนื้ออยู่พู้นฝั่งลาวพู้นเด้อพี่น้องเด้อฟัง
ฟังลาวเด้อเที่ยวไปลิ้นลาวเด้อตลาดสี่ร้อยห้าสิบปีเด้อ
ตลาดสี่ร้อยห้าสิบปีตลาดใหญ่ของกินหลาย เอ้ามื้อนี้ก็ ข้าวปุ้นเบิดเลยติ
ฮะเออ
โอ้ แต่ว่าเนื้อเฮาซื้อมาสองโลเหลือหลาย <laughs> กินบ่เบิด อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ขี้โพนสวด
เว้ย
บ่ทันไปอาบน้ำอยู่
อาบน้ำแล้วบ่โอ้ยสวยบ่ได้ยังบ่อาบน้ำล้างหน้าอยู่
ยัง <laughs> หอมปะ
เว้ย
เรารู้สึกเหม็นตัวเองเหม็นขี้เต้าเราบ่
เหม็น
<laughs>
อืมนี่บ่ค่อยเหม็น
น้ำกวางเฮาเบิ่ง
เว้ยเอาละ อ่ะ
<laughs>
อย่าลืมติดตามช่องแพรวพราวสาวอีสานแฟนเพจเด้อ
แพรพราวสาวอีสานเพจเนาะ
ช่องมักม่วนสตอรี่เออมัก ช่องมักม่วน
<laughs>
channel อ่า YouTube ช่องมักม่วน Channel แล้วก็แพรวพราวสาวอีสานนะครับ ขอบ
ส่วนเพจฮาแมนแพรวพราวสาวอีสานแฟนเพจ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ไปไสมาไสยังจำกันได้เนาะ
ทักทายตั้งแต่ต้นซอยจนท้ายซอยเนาะ
<laughs> เออก็ขอบคุณหลายๆที่ทักทายไปเห็นก็ท่วงกันรถเด้อท่วงได้นะครับทั้งสอง
น้องดุยดุยดุย <laughs> เมื่อวานไปร้านน้องดุยดุยดุยไปแล้วน่ะ
อืมขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะไปอาบน้ำ
โดยบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สาธุบ๊ายบายเออบ่แม่นอีหยังเกาะ
มาสาธุอีกสิพุ่นพระโอ้ย
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ